โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NUCLEABOX อีกครั้งนะครับผมก็ จากที่เราเคยมีเมนูแนะนำนะแนะนำทริคการทำอาหารดูแลสุขภาพลดน้ำหนักอะไรต่างๆนะเดี๋ยวนี้จะเพิ่มมาด้วยนะมีเพื่อนๆนะฮะที่ติดตามชมคลิปนะครับผมนะอยากรู้ว่า <coughs> ถ้าเกิดอยากเริ่มทำอาหารเองแล้วเนี่ยนะครับที่บ้านนะครับผมก็ ควรจะต้องมีอะไรบ้างนะครับนะเดี๋ยวเราจะทำไล่ให้นะครับคลิปนี้ก็เป็น เรื่องแรกก่อนละกันนะครับหม้อหุงข้าวนะหม้อหุงข้าวนี่สำคัญมากต้องมีเลยนะผมเพราะว่า ไม่มีก็หุงข้าวไม่ได้ <laughs> นะครับผมหรือถ้าเกิดใครซื้อก็เดี๋ยวรอดูคลิปต่อๆไปแล้วกันเดี๋ยวเราคุยกันถึงเรื่องกระทะเรื่องหม้อในการ ทำอาหารแล้วกันนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวเราคุยเรื่องหม้อหุงข้าวก่อนนะครับก็แล้วแต่คนชอบเลยชอบภาพลักษณ์แบบไหนชอบยี่ห้อไหนไปเลือกได้เลยแต่ขอให้มีมอกนะครับผมแล้วก็ไซส์เนี่ยเพียงพอนะครับสมมุติเรากินคนเดียวไม่ต้องซื้อไซส์ใหญ่มากครับเปลืองไฟนะครับผมแล้วก็เวลาหุงเนี่ย มันก็เดี๋ยวมันจะเกินงานเขาเรียกอะไรค่อมงานนะครับผม เหมือนเราซื้อ รถบรรทุกนะครับผม มาซื้อผักที่ตลาดแค่นี้มันค่อมงานนะ <laughs> มันเปลืองตังค์ด้วยนะครับก็ซื้อไซส์พอดีอย่างนี้เนี่ยเมื่อก่อนผมอยู่กันหลายคนนะกินกัน 3-4 คนเนี่ยสบายไซส์แค่นี้นี่คือ 1.5 1.5 1.6 ลิตรนะโดยประมาณหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะด้วย โอเค 1.5 ลิตรนะครับนะยี่ห้อก็แล้วแต่บางคนถ้าเกิดติดยี่ห้อก็เอาตามยี่ห้อที่เราชอบเลยนะพูดถึงเรื่องแรกก็คือไซส์นะครับที่เหมาะกับเรานะครับผมกับครอบครัวเราถ้าเกิด ทั้งบ้านมีกี่หลายคนนะก็ซื้อไซส์ใหญ่กว่านี้ก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับผมแต่ถ้าผมให้ผมแนะนำนะผมก็ กินคนเดียวถึง5คนเนี่ยได้อยู่ 1.5 ลิตรเนี่ยนะครับผมนะแล้วก็แนะนำอีกอย่างก็คือ ซื้อที่มันมี ที่นึ่งเนี่ยมาให้ด้วยนะครับผมจะเป็นรูปแบบไหนก็ได้ก็แล้วแต่เราอาจจะเป็นหม้ออุ่นทิพย์ที่เป็นแบบฝาเปิดอย่างนี้หรือว่าจะเป็นหม้อแบบนี้ธรรมดาเนี่ย เขาเรียกหม้ออะไรล่ะผมเรียกหม้อเบญจรงค์แล้วกันนะครับผมตอนเด็กๆได้ยินมาแบบนั้นนะ เนี่ยประมาณนี้นะครับหรือว่าบางคนก็จะเป็นหม้อที่มัน เป็นดิจิตอลมีระบบ control นั้นก็อาจจะมีความแม่นยำมากขึ้นแต่ว่างบประมาณอาจจะต้องสูงขึ้นนะครับผมแต่เนี่ยตัวนี้มันจะเริ่มที่หลักร้อยแค่นั้นเองนะครับอย่างตัวนี้ผมซื้อมา โอ้ย ราคาแค่300กว่าบาทเองก็ใช้มา 3-4 ปีไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมใช้ได้ใช้งานได้ปกตินะครับผมแล้วก็ ที่แนะนำให้อยากให้มีที่นึ่งแบบนี้มาให้ด้วยเพราะว่า <coughs> เวลาเราทำเนี่ยนะครับผม เราจะได้ หุงข้าวไปด้วยแล้วก็ทำกับข้าวไปด้วยด้านบนเลยซึ่งเมนู standard พื้นฐานช่วงแรกเนี่ยก็น่าจะเป็นพวกไก่ต้มอกไก่นึ่งอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะธรรมดานะแล้วก็หาน้ำจิ้มหาซอสอะไรมาเอาแล้วกันมาเปลี่ยนไม่ให้เบื่อรสชาตินะในช่วงแรกนะครับผมนะสำหรับคนงบน้อยนะเนี่ยมี300กว่าบาทเริ่มได้เลยนะซื้อไก่โลนึง70 บาทจบที่500นะมีข้าวอะไรครบเลยกินได้เลยครึ่งค่อนอาทิตย์แบบเนี้ยนะผมแบบนี้ก็ ดีเลยนะครับผมอ่ะโอเคเนี่ยเดี๋ยวให้ดูก่อน <laughs> นี่คือจากที่ใช้จริงๆนะครับนี่กะทิหนึ่งนะครับไม่ได้มีปัญหานะบางคนบอกของถูกของจีนแดงจะพังเร็วหรือเปล่ามันอยู่ที่คนใช้นะครับ โอเคเนี่ยฝาหม้อเนี่ยนะครับ อย่าลืมนะครับเราเอามาแค่หุงข้าวนะครับเราไม่ได้เอาไปออกรบนะเราไม่ได้ไป ทะเลาะกันนะก็เก็บดีๆนะใช้เสร็จก็ล้างแล้วกันนะครับนี่ก็ตัวหม้อนะเห็นไหม ใส่แค่เนี้ยพอแล้วก็จริงๆมันก็จะมีถ้วยตวงกับทัพพีมาให้ด้วยนะครับผม เนี่ยนะ หม้อหุงข้าวก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมที่สำคัญคืออย่าลืมนะฮะในเรื่องของมอก.มาตรฐาน อุตสาหกรรมอะไรพวกเนี้ยนะครับดู standard ดีๆแล้วกันยี่ห้อผมไม่ซีเรียสนะครับผมขอให้มันผ่านมาตรฐานเพื่อความปลอดภัยของเราแล้วก็ครอบครัวเราแค่นั้นเองนะครับนะเริ่มต้นแล้วก็เริ่มต้นด้วยแบบนี้แล้วกันหม้อหุงข้าวนะครับต้องมีนะเลือกใช้อะไรยังไงหรือว่ามีเทคนิคการเลือกหม้อยังไงนะเป็นพิเศษนอกเหนือจากผมนะผมเลือกแค่นี้เอาแค่แบบไซส์ได้ ผ่านมาตรฐานนะแล้วก็ อเนกประสงค์คือใช้งานได้หลายอย่างไม่ใช่แค่หุงข้าวอย่างเดียวนะครับนะตัวนี้ก็ต้มได้ปกตินั่นแหละนะครับผมนะ ไม่ได้มีปัญหา <coughs> ก็คือในตัวเดียวจบ นะครับนะสำหรับเริ่มต้นนะอุปกรณ์แรกหม้อหุงข้าวแนะนำไว้นะครับในคลิปนี้นะครับนะใครชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับผมนะหรือว่ามีข้อเสนอแนะพิมพ์ไว้ด้านล่างเลยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าจะอะไรมาคุยกันหรือว่าจะมีเมนูอะไรมานะแนะนำก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ